สวัสดีครับ ควานหำนะครับ
สวัสดีครับฟานกะลาครับ
ฝันเอ็มครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
มาเอาผึ้งครับมาเอาผึ้ง
มาเอา มาพึ่งเอาพึ่งหรือแตน
ผึ้ง
ผึ้งเอาหรือเอาผึ้ง
เอาผึ้ง
เอาผึ้งเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ ครับ
ผึ้งรังใหญ่ไหม เดี๋ยวถ่ายให้เขาดูก่อน
เดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวเราไปชมกัน
เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผึ้งครับ ไม่รู้ว่าหัวน้ำเยอะหรือเปล่านะครับ รังใหญ่มากครับรังใหญ่มากรังสวยมากนะครับ ครับ แล้วก็จะให้ควานเอ็มนะเข้าไปเอานะครับ
โอเคครับ
ครับเตรียมพร้อมไม่กลัวเลยใช่ไหม
ไม่กลัวเลยครับไม่กลัว
เตรียมพร้อมกันเรียบร้อยเลย
ไม่ต้องกลัวของแค่นี้
ควานชัดเดี๋ยวถอดเสื้อเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวถอดเสื้อเลยใช่ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผม ไม่ดูดบุหรี่นะครับพอดีถ้าผมดูดบุหรี่ผมก็จะเอาโชว์แหละนี่เดี๋ยวให้เด็กรุ่นน้องเขาเอาให้ครับเรามาเยอะแล้วโอเคครับ
ไม่ดูบุหรี่เหมือนกัน
เดี๋ยวทำให้ดู
อ่ะพร้อมยังควานเอ็ม
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับไปแล้วนะครับ
let's go น่าใส่อุคุบะนะ
ไปแล้วครับ
ลูกพี่หรือมา
มันเริ่มแตกตัวแล้ว
มันเริ่มออกแล้วบ่
ใช่
ลองลูกพี่หรือมา
โหนี่สุดยอดนะครับฝีมือ
เอานะครับเริ่มนะครับ
เมาหรือยังครับ
คนเมาแล้ว
คนเมาเลย เมาบุหรี่ใช่ไหม
ใช่
ไอ้เตะข้อเลยใส่เตะข้อให้หรอเอามือข้อ
ทำไมมึงไม่ประคอล่ะครับ
เอาใส่ถุงมือมาข้อเลยอ่ะต้องให้ไอ้บูแล้วข้อเลย
โอ้
เตะข้อฮะ
เฮ้ยกูมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคเอาได้ยังตอนเนี้ย
เอาได้เลยเอาเตะข้อเลย
เปิดตรงนี้นะเปิดตรงนี้นะเปิดตรงถ่ายตรงนี้นะถ่ายตรงนี้นะ เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยหัวน้ำสวยอยู่นะเนี่ย
เจอไหมครับ ต้อง
นี่เราเอาตอนเย็นกันเลยนะเนี่ย
เอาเตะข้อ
นี่ครับ เอามีดขาไว้ครับเหนียวไหม โอ้โหรังใหญ่มาก หักเอาก็ได้มั้ง หักเอาเลย
คืออันนี้ปัดบุรีนะคืออันนี้ปัดเบอร์คิว
บุหรี่จะหมดตัวนึงนะเนี่ย
ตัดเลยบูแล้ว
เออกลัวคนเมาก่อนผึ้งว่ะ หักเอาเอ็มเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
มีดหาย
มีดหักแล้ว
ตัวนี้เอาก่อนเอาก่อน
ดึงดิดึงดิดึงดิ ดึงดิดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอย่าเขย่าโอ้โห เอาพับโชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อย เออเยี่ยม very good
เยี่ยมยอดเลยยูริกูดเต็มเอาแมงออกก่อนครับขั้นตอนแรก
เอา แม่งเอ้ยเขย่ามัน
ตีหาไอ้เต้เคียนะ
ก็บ้าฮะ เอามือลูบๆมือลูบๆมัน
เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน
ลูบๆมันลูบๆมัน
เอามือเขี่ยแล้วไม่เป็นไรหรอก
ลูบๆมันเออลูบๆมันจะลงเอง โอ้
คนผึ้งไม่ต่อยครับ
อุ้ยมันก็ ผึ้งไม่ต่อยใช่ไหมครับ
ครับ
พึ่งเอาเลย
หัวน้ำเล็กนะเนี่ย
พึ่งหรือเต้น
ผึ้งต่อย
แปลมีดมามีด
โอเคครับ
ครับ ดูหัวน้ำเอ้ยหัวน้ำไม่มีแล้วหัว
ถือก่อนครับเดี๋ยวไปหามีดก่อน
อู้มันนี่มีอยู่นี่
มีหัวน้ำไหม
นี่
มีถือดิถือ
มีอยู่
เอาผลงานเขาไปโชว์ดิ
มีอยู่ครับ
มีไหม
มี
มีไหม
นี่ดิน้ำ นี่น้ำ
เป๊ะไหมเป๊ะไหม
ไปเดี๋ยวนี่น้ำนี่ไปเดี๋ยวไปดูน้ำ
เป๊ะไหม ซิมดิซิมสิซิมสดๆสิ
นี่น้ำนะ
ซิมไหนน้ำ
ดู สิ
เอออย่างซี่เลย
very good เหรอโอ้ผึ้งสดๆนะ
อืม อืม
น้ำกัดดิกัดดิกัดดิ ดูได้เลย
อืม อืมเอามา
มันหยอกมันหยอกมันหยอกอ่ะเจ้าของกินหน่อยดิ
กิน ไป
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
มันหยอกมันหยอกมันหยอก
โอ้โหเลอะเลย
ขอน้ำเยิ้มๆน้ำเยิ้มๆน้ำเยิ้มน้ำเยิ้ม
น้ำ
นี่ครับ
โอ
น้ำ
้
ไว้ซุ่มอะไร
ย
ดูครับ
ซุ่มอะไรฮะเอาไปซุ่มยาดองเนี่ย
อืม
อร่อยไหม
สุดยอดเลยครับ
ไปใส่ยาดองนะโอเคแป๊บนึง ครับวันนี้ก็เอาผึ้งมาเทียบร้อยนะครับ งานกล้วยๆครับ มีผึ้งมีแตนมีต่อที่ไหนครับติดต่อควานเอ็มไปเอาได้นะครับ
ติดต่อได้เลยครับ
ไม่คิดตังค์นะครับแต่ต้องส่งค่ารถมาครับเดี๋ยวไปเอาให้ครับ <laughs> ทั่วประเทศไทยครับ
อนาคตไกลครับถ้ามีค่ารถ
มีค่ารถไปได้หมดครับครับ
เอา พึ่งเนื้อเอาเตน
เอาผึ้ง
พึ่ง
เอา
เอา
โอเคครับ
โอเคครับ
เฮ้ฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจพวกเราชาวควานช้างนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ยุ่ง
อือ